สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้ผมขอนำเสนออีกมุมหนึ่งของพื้นที่ทุ่งใสไชครับ ในภาพของคาวบอยที่พวกเราจะต้องทำงานกับพื้นที่คล้ายๆทะเลทราย ที่มีความร้อนมีความอบอ้าวจากคลื่นลมทะเล เหล่านี้คือทีมงานคาวบอยทุ่งใสไชครับ เราจะพาขึ้นไปยืนอยู่ด้านบน เพื่อดูทัศนียภาพรอบๆและก็คุยกันว่าด้วยกฎสิบข้อของคาวบอยกันนะครับ เอาพวกเราขึ้นไปยืนด้านบนกันครับ
เอ่อที่ด้านบนนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความตั้งใจและเจตนาที่จะทำบนตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งเป็นที่พักอาศัยอยู่หน้าฟาร์มโคเนื้อ ซึ่งข้างบนเนี่ยถ้าขึ้นมามานั่งมายืนมองไปรอบๆทำให้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราตั้งใจให้เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์คาวบอยในพื้นที่ทุ่งใสไชเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างความโดดเด่นที่เรามีอยู่
กฎสิบข้อของคาวบอย ข้อหนึ่ง ต้องไม่ยิงก่อน ถึงแม้ว่าหนังสติ๊กของท่านเนี่ยจะยิงได้แม่นขนาดไหน ข้อสองคาวบอยเนี่ยต้องไม่กลับคำพูดหรือทำลายความไว้วางใจ ข้อสาม คาวบอยเนี่ย ต้องรักษาสัตย์สุจริต ข้อสี่ คาวบอยต้องอ่อนโยนต่อทั้งเด็กคนแก่ ผู้หญิง และมีความกรุณาต่อสัตว์ต่างๆ ข้อห้า คาวบอยต้องไม่คิด ไม่สนับสนุนการแบ่งแยกเผ่าพันธุ์หรือศาสนา ควรอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ข้อหก คาวบอยเนี่ยต้องช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมีความลำบาก ข้อเจ็ดคาวบอยต้องเป็นคนทำงานที่ดีขยันอดทน ข้อแปด คาวบอยต้องมีความสะอาดทั้งในทางความคิดคำพูดการกระทำ และนิสัยที่ดีงาม ข้อเก้า คาวบอยต้องให้เกียรติผู้หญิง เคารพทั้งพ่อแม่ครูและกฎหมาย ข้อสิบ คาวบอยต้องเป็นคนที่รักประเทศชาติ เหล่านี้คือกฎสิบข้อของคาวบอยครับ
คาวบอยทุ่งใสไช
และการอยู่ร่วมกันของพวกเราเนี่ยก็จะพยายามลอกเลียนแบบจากกฎคาวบอยสิบข้อเพื่อนำมาใช้ในการทำงานร่วมกันครับ และการอยู่ร่วมกันของพวกเราเนี่ยก็จะพยายามลอกเลียนแบบจากกฎคาวบอยสิบข้อเพื่อนำมาใช้ในการทำงานร่วมกันครับ